ก็สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมา อ่า เฮ็ดเห็ดปวกเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือน้ำจุลินทรีย์เจ้าปวก น้ำจุลินทรีย์เจ้าปวก ซึ่งหมักไปโดนแล้วล่ะ ซึ่งเอาเจ้าปวกมาหมักมันพี่น้องเนาะ อ่าในถังบัวนี่ก็คือ เห็ดปวกปั่นพี่น้องเห็ดปวกปั่น ได้เห็ดปวกมา อ่าสามดอกสี่ดอกนี่แหละก็มาปั่นแล้วก็อ่า เอาจุลินทรีย์ใส่แล้วก็มาเติมน้ำนะพี่น้องเติมน้ำ อันนี้ก็ เราก็สิมีเอ่อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพี่น้องนี่อันนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อ่าใส่จังหน่อย เพื่อเป็นปุ๋ย แล้วเราก็จะไปหดเอ่อหม่องที่ เห็ดปวก เห็ดปวกมันเคยออกนะพี่น้องเห็ดปวกมันเคยออกหม่องใดมันเคยออกเราก็เอาอันนี้ไป อ่าหด ไปหดไปลาดนะพี่น้องนี่แต่ว่าอันนี้ก็คืออยู่ใต้ห่มม่วงนะพี่น้องมันจะมีโพนปวกอยู่ ซึ่งปีที่แล้วเฮ็ดก็ ถือว่าได้ผลอยู่ ได้กินเห็ดปวก ได้กินเห็ดปวกหลายอยู่พี่น้อง ได้กินเห็ดปวกหลายอยู่พี่น้อง เออซึ่ง ปีนี้ก็สิลองเฮ็ดเบิ่งอีกเนาะพี่น้องหามันได้กินอีก ซึ่งปีที่แล้วเฮ็ดก็ห่วย ได้กินหลายเทื่ออยู่พี่น้องเก็บจนเก็บจนขี้คร้านพุ่นละพี่น้อง เออ ซึ่งถ้าเราบ่เอา อ่า เห็ดปวกมาปั่นเพื่อเป็นหัวเชื้อหรือว่าเป็น อ่าสปอร์มันจั่งซี้มันก็สิออกเทื่อหนึ่งเทื่อเดียวเนาะพี่น้องออกดอกหนึ่งสองดอกเท่านั้นล่ะพี่น้องบ่ได้ออกหลาย ซึ่งถ้าเราเฮ็ดแบบนี้แล้วก็เออซึ่งมันก็สิออกหลายเนาะพี่น้องลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ